สิฮ้อนบ่
บรรยากาศตอนยามกลางคืนพี่น้องจ๋า อลังการมากเลยนะ คนเยอะแยะมากมาย ผู้บ่าวบ่สู่นั่งอยู่หั่นบ่ หึ ใส่คออย่าฟ้าวแกะนะ กาแฟหม้อใหญ่ ว่าไงน้องสุย จากช่องยายเงิงค่ะ
ยังไม่หลาบไม่จำ
โดนแคะมาทั้งวัน
โดนด่า พี่ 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 จอยมาต้มพี้ พี่ ตักพี้ เออ หม่องนี้แหละเฮ้ย จากช่องยายเงิงบ่ อีหยังเกาะ หากินกับศพเหรอ ว่าซั่น ดราม่ากันกระจุยกระจาย คันกูนี่กู บ่ คันกูนี่กูสิตอบไปเลย เดี๋ยวกูจะแคะศพนั่นแหละ ยัดปากมึง อีหลี แหลกลาญ ดราม่า ขออีกแล้ว จั่งซั่นจั่งซี้ เป็นกูนี่ เป็นกูนี่ เดี๋ยวกูจะแคะศพนั่นแหละ ยัดปากมึง คนที่ซ่อยบ่ปาก คนที่ปากบ่ซ่อย
เด้ เขาเจ้าก็เว้าเลยว่ามือบ่พายแต่เวลาน่ะ
คนซ่อยน่ะคือเขาเจ้าทำบุญ
แม่น
ช่วยไปเลย ถ้าใครโง่ โอ้ย อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ คนที่เขาเจ้าสิทำบุญเขาบ่ได้สนใจดอก เดือดฮ้อน เดือดฮ้อน ได้แต่ด่าแล้วได้แต่เห่า เห่าได้แต่ช่องน้อย ช่องใหญ่ๆ เขาเด้คือบ่ไปเห่า ไปติละช่องที่เขาเฮ็ดอันเคสอันขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะนะ คือบ่เห็นไป คือบ่พากันแห่ไป จูงดังกันไปเซ กูเห็นช่องยายเงิงแล้วกูขึ้น <laughs> เอ้า ก็ขอจริง เอามาให้คนที่เพิ่นบ่มี จากที่ช่องเฮานะ จากที่ช่องเฮานะ ไผก็เห็นว่าลาวบ่มีจริง ไฮ่นาตากล้าลาวก็ ไฮ่นาตากล้าลาวก็แม่นสิมี แนวแซ่บฉันไม่ได้ซ้อนะ
สบายดีพี่น้อง
ช่วย
อย่างนี้ต้องขยี้ใบ
ผู้เฒ่าบาย บ่แม่นวัยรุ่นบาย ผู้เฒ่าเฮ็ดนาสองเฒ่างอมงอมนะ ผัวกะตาบอดตาเดียว เฮ็ดนา กะซุมกูนี่น่ะ ไปขนข้าวซอยกัน บ่าวต้า บ่าวดุย บ่าวแมน บ่าวลุง พากันไปขนข้าว ขนข้าวขึ้นมา ปั่นข้าวขึ้นมาแล้ว เจ้าหนีเอารถไปตุเอาอยู่ลาน กูน่ะจนจุก กูจนปากบ่ออก สิว่าแนวใดซั่นนะ นาน่ะก็เฮ็ดนาอัน ลูกเต้าศิษย์โยม นาน่ะก็ได้ ขอจังซั่น ขอจังซี่ โอ้ย อย่าสุมาหิว อย่าสุมาหิวดราม่าอยู่ซ่องซั้นก็แล้วกัน เห็นซ่องน้อยๆ แล้วเขาบ่ปากเขาบ่เว้าแล้ว พากันหอนขึ้นสนั่นหวั่นไหวขึ้นเป็นฝูง บัดแล้วเด้ บัดคนที่เขาเจ้าสิทำบุญเด้ เขาเจ้าฝากเงินมานำเจ๊อำมาลา บ่เห็นปากจักคำ ลาวแฮ่งก็ฝากเงินมานำเจ๊อำมาลาแล้ววะ มาอัน หยังเกาะ บริจาคค่าโลงศพ แฮ่งก็ได้บุญหลาย แฮ่งก็เป็นบุญ ก็คือว่าแหละ บ่อยากเว้าหลายกับพวกขี้บาปนะ พวกบาปหนา บ่อยากเว้า เดี๋ยวกูสิขึ้น ทางนั้นก็ คุณแม่ฉันไปไสวะ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เบาะๆ อย่ามาดราม่าซ่องกูก็แล้วกัน ขยะกู ว้าย เซิญมาแล้วแล้ว <laughs> เซิญมาโลด <coughs> เขาด่ามึงเขาก็สิบาปซุย ก็แค่นั้นแหละ ขอทานจังซั่นจังซี่บ่ หากินกับศพเหรอ โอ้ย เป็นกูนี่ เดี๋ยวกูสิแกะฝาโลงนะ เอาศพมันไปยัดปากมึง <laughs> โอ้ย อีหลี เลยเอาไปเอามาเลย เอาไปเอามาเลยสิหาเรื่องเขากับศพ โอ้ เดี๋ยวจะจัดให้ ຄັນເວົ້າກັບກູ <laughs> ເວົ້າໃຫ້ມັນສຸດໂລດເດ້ກູ ຄັນບໍ່ສຸດກູບໍ່ຢຸດເດ້. ອ້າວ ກະຮູ້ ກະຮູ້ກະເຫັນຢູ່ວ່າຖານະລາວເປັນຈັ່ງໃດ. ຊ່ອງອື່ນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ແຄ່ນີ້. ຊ່ອງອື່ນເຂົາແຮ່ງກະເຮັດຫຼາຍແລ້ວຫວາ. <coughs> ອີກຢ່າງຊ່ອງຍາຍເງິງກະຂໍ ມັນກະບໍ່ໄດ້ຂໍຢູ່ສູ່ມື້ສູ່ເວັນ.
ເຮັດເປັນຂະບວນເຂົາວ່າ ຫົວໜ້າແກ້ງກໍແມ່ນເຈົ້າ.
ເຮັດເປັນຂະບວນ ຫົວໜ້າກໍແມ່ນກູ. ແມ່ນ ກູຂໍຈິງ ກູຂໍມາໃຫ້ຄົນທຸກຄົນຍາກ. ກູບໍ່ຢາກເວົ້າຫຍັງຫຼາຍຫຍັງກັບພວກບໍ່ແມ່ນມະນຸດນະ. ຖ້າມະນຸດດ້ວຍກັນນະ ເຂົາເຂົ້າໃຈກັນ. ພວກໂນ້ນ ພວກນັ້ນນະ ມັນພວກເປດ. ມັນມາວ່າຊຸມເຮົາຂໍທານບໍ? ພວກມັນກໍຂໍສ່ວນບຸນຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ຜີນັ້ນ. ໝ່ອງໃດນີ້ຂຶ້ນໄປຈູດທູບນະ. ເອົ້າ ກູກໍລືມຈູດທູບບອກແລ້ວເນາະ ວ່າໃຜມາປ່ອຍມາດ່ານະ. <laughs> ຕາມໄປຈັດການມັນ. ເປັນຕາຊັງ. <coughs> ເຫັນເຂົາບໍລິຈາກຊ່ອຍ ກໍທຳເປັນເດືອດຮ້ອນ ທັງໆທີ່ເງິນຕົວເອງນະບໍ່ໄດ້ອອກຈັກບາດ. ເປັນຫຍັງຄືເດືອດຮ້ອນວະ? ບັດຄົນເຂົາເຈົ້າທີ່ຊິທຳບຸນນັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ຍາກ ເຂົາເຈົ້າໂອນມາໂລດ. ຂອງໃສ່ບາດມຶງຊື້ຮຽບຮ້ອຍບໍ່?
ເທິງເຮືອນໄປແຈພາ.
ມື້ອື່ນຈັກຊິຕື່ນທັນຫຼືບໍ່? ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນໄຮໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄພ້ໄຮໂລ.
ມັນບອກຢ້ານຕື່ນບໍ່ທັນ.
ຕື່ນບໍ່ທັນກໍຕ້ອງຕື່ນໃນມື້ອື່ນ. ໃຫ້ฉัນເວົ້າໜ່ອຍເຖາະ. ມັນກ້າແຕ່ຊ່ອງນ້ອຍຫັ້ນແຫຼ້ວ ຊ່ອງໃຫຍ່ມັນກໍບໍ່ກ້າໂຜ່ໄປດອກ. ກັບເພດຳ ຜູ້ໂຊນນັ້ນແນ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ກ້າຍ່າງໄປນະ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນເຕັມຢູ່.
ລົດຈົນບໍ່ມີບ່ອນຈອດ.
ລົດຈົນບໍ່ມີບ່ອນຈອດ ຢູ່ເທິງເຮືອນກໍສອງວົງສາມວົງ.
คุณแม่ฉันอยู่ไสเนาะ
บาดนี้สิไปเอาเกลืออีกแล้วบ่ บาดนี้เอาไข่
ทานโทษนะ เมื่อกี้นะ ใส่อารมณ์ไปแน่พี่น้อง มันขึ้น
จักหน่อยก็ลงเมือแล้วนี่ อยากนอนแฮง
160 อ้าว เงินทอนยังบ่ได้ให้กูอยู่ ย่างไปไสละบ่ หือ <coughs> น้ำแซ่บเฮา
กินแล้วมันเฮ็ดให้นอนหลับ
หลับสบาย
เฮาบ่กิน เฮากินข้าวตอนนั้นเฮาอยากหา หวานถูกอ่ะ ถ้ากินน้อยก็กินเป็นยา เป็นยา
โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ สาคร มึงอย่าไปฮีดนำเขาบ่เดี๋ยวนี้ สาคร อีสาคร มื้อฮีตเก่าพี่น้อง ไผนั่นน่ะ เออ ก็ได้ว่าผู้ใด ผู้บ่าว ไฮโลบ่ บ่นี่นะ สาคร ไฮโลติ อยู่โต๊ะผู้ไพ่ อยู่นี่ไฮโล แซ่บ